โรงเรียนเพียงหลวงหนึ่งบ้านท่าตอน ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เป็นหนึ่งในโรงเรียนตามโครงการ โรงเรียนเพียงหลวง ก่อตั้งจากทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี พระองค์ทรงมีพระดำริให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและครอบครัว ตามโครงการโรงเรียนเพียงหลวง เพื่อพัฒนาทักษะด้านต่างๆของเด็กให้เหมาะสมกับวัย รวมถึงให้ครอบครัวและชุมชน ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โรงเรียนเพียงหลวงหนึ่งบ้านท่าตอน ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ตั้งอยู่ในตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ภูมิประเทศเป็นภูเขาติดแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน สภาพครอบครัวของนักเรียนมีฐานะยากจน ผู้ปกครองมีอาชีพเกษตรกรรมและรับจ้างทั่วไป ไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง นักเรียนส่วนใหญ่เป็นชนชาติพันธุ์ ประกอบด้วย ไทยใหญ่ ลาหู่ ปากยอ จีนยูนนาน ลีซอ อาข่า นักเรียนที่จบการศึกษาภาคบังคับ แทบไม่มีโอกาสที่จะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือเรียนจบแล้วยังทำงานหรือประกอบอาชีพ เช่นเดียวกับผู้ปกครอง ไม่มีรายได้เพิ่มขึ้น หรือเข้าสู่ตลาดแรงงาน มีการละทิ้งถิ่นฐานเข้าไปทำงานในเมือง โดยเป็นแรงงานไร้ฝีมือ หรือทำงานในสถานที่ที่มีความเสี่ยงต่อชีวิตและสุขภาพ จากสภาพปัญหาดังกล่าว ทางโรงเรียนเพียงหลวงหนึ่งบ้านท่าตอน ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี จึงได้พัฒนาท่าตอนโมเดล ซึ่งเป็นรูปแบบการบริหารงาน เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง ยุคปัจจุบัน ตลอดจนเป็นการเสริมทักษะอาชีพ ในหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนได้รับการฝึกทักษะที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพ เห็นคุณค่าของอาชีพสุจริต และเห็นแนวทางในการประกอบอาชีพ ในการดำเนินงานต้องอาศัยความร่วมมือจากบุคลากรในสถานศึกษา รวมทั้งบุคลากรที่เกี่ยวข้องภายนอกสถานศึกษา เพื่อระดมความคิดและประสบการณ์ มาใช้ในการกำหนดหลักสูตร หรือกิจกรรม และพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่กำหนดตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม มีชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป ท่าตอนโมเดลได้ออกแบบและพัฒนาโดยใช้กระบวนการทฤษฎีระบบในการดำเนินงานและอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย เป็นแนวทางในการดำเนินงานบริหาร ให้บรรลุตามเป้าหมาย มีองค์ประกอบสำคัญ สาม องค์ประกอบ ได้แก่ หนึ่ง ปัจจัยนำเข้า โดยการวิเคราะห์ปัจจัยนำเข้า จะมีการประชุมรับฟังความคิดเห็น เพื่อทำการวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค โดยวิเคราะห์จำนวน สี่ ประเด็น ได้แก่ หนึ่ง Context วิเคราะห์บริบทภายในและภายนอกโรงเรียน สอง Structure วิเคราะห์โครงสร้างและการบริหารจัดการของโรงเรียน สาม Stakeholder วิเคราะห์ผู้ที่ได้รับผลกระทบทั้งทางบวก ทางลบ ทางตรงและทางอ้อม ได้แก่ ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน สี่ Network วิเคราะห์ภาคีเครือข่ายของโรงเรียน สอง กระบวนการ กำหนดรูปแบบการบริหารท่าตอนโมเดล อาศัยแนวคิดวงจรคุณภาพเดมมิง หรือ พี ดี ซี เอ เข้ามาช่วยในการขับเคลื่อนกระบวนการตามกลยุทธ์ หก ประการ ซึ่งได้แก่ T คือ Teamwork เป็นการทำงานโดยผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และภาคีเครือข่าย สร้างทีมงานที่มีความเข้มแข็ง มีคุณภาพ ส่งเสริมการเรียนรู้ของทีมงาน เพื่อขับเคลื่อนสู่เป้าหมายที่กำหนดไว้ H คือ Head Hand Heart การพัฒนาหรือดำเนินกิจกรรม การส่งเสริมทักษะอาชีพ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มุ่งเน้นการพัฒนา สาม ด้าน ได้แก่ การพัฒนาความรู้ การพัฒนาทักษะการปฏิบัติหรือทักษะชีวิต และการพัฒนาเจตคติ A คือ Assessment การประเมินเพื่อปรับปรุงและพัฒนางาน T คือ Training การฝึกปฏิบัติจากสถานการณ์จริง O คือ Opportunity of Student การสร้างโอกาสให้นักเรียนทุกคน N คือ New Knowledge การเพิ่มพูนความรู้ใหม่ และเผยแพร่ความรู้สู่ชุมชน สาม ผลลัพธ์ ผลจากการพัฒนานวัตกรรมท่าตอนโมเดล นำมาซึ่งความสำเร็จในการบริหารจัดการ เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพ ให้กับนักเรียนโรงเรียนเพียงหลวงหนึ่งบ้านท่าตอน ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ซึ่งส่งผลดังนี้ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการประกอบอาชีพ มีคุณลักษณะพื้นฐานของการประกอบอาชีพ ได้แก่ ความขยัน อดทน ความรับผิดชอบ ความคิดสร้างสรรค์ เป็นต้น มีทักษะในการประกอบอาชีพ สามารถประกอบอาชีพตามความถนัด ความสนใจ หลังสำเร็จการศึกษา ก่อให้เกิดรายได้ระหว่างเรียน และนักเรียนสามารถช่วยเหลือครอบครัวได้ สอง คุณภาพด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนเป็นสถานที่ฝึกหรือส่งเสริมอาชีพให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง เป็นแหล่งเรียนรู้หรือศูนย์กลางของการพัฒนาด้านอาชีพ เกี่ยวกับการประกอบอาชีพในชุมชน โดยที่หน่วยงานต้นสังกัดมีนโยบายสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง และภาคีเครือข่ายให้การสนับสนุนอย่างสม่ำเสมอ เนื่องด้วยนักเรียนส่วนใหญ่เป็นเด็กด้อยโอกาส มีฐานะยากจน โรงเรียนจึงส่งเสริมให้นักเรียนได้มีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะที่ดีในการประกอบอาชีพ ซึ่งจะทำให้นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาแล้วเป็นแรงงานที่มีคุณภาพ สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเอง และช่วยเหลือครอบครัวได้ในสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ สำหรับด้านประสิทธิภาพการบริหารจัดการนั้น โรงเรียนเป็นองค์กรที่ได้รับการยกย่องและเชื่อถือในชุมชน ดังนั้น โรงเรียนจึงเป็นแหล่งวิทยาการที่เผยแพร่ความรู้ใหม่ๆ ให้กับชุมชนในทุกๆเรื่อง ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคม อาทิเช่น โรงเรียนเป็นศูนย์กลางการส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชน สอดคล้องกับพระดำริของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ที่ทรงต้องการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ทั้งนี้เพราะสถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน เป็นสถานที่รวมเด็กในวัยเรียนของชุมชน ทำให้เข้าถึงเด็กได้ง่าย และเป็นสถานที่ที่มีผู้ให้ความรู้ คือครู ซึ่งเป็นแกนสำคัญในการถ่ายทอดให้เด็กได้พัฒนาความรู้และทักษะต่างๆ จากความสำเร็จที่ได้กล่าวมาข้างต้น ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่น ด้านการส่งเสริมทักษะอาชีพ และการมีงานทำ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต สาม และเป็นสถานศึกษาต้นแบบการส่งเสริมทักษะอาชีพ โดยมีโรงเรียนต่างๆ เข้ามาศึกษาดูงาน อีกทั้งบริษัททีวีบุรพา ได้เข้ามาถ่ายทำรายการคนค้นคน เกี่ยวกับการให้โอกาส และการส่งเสริมทักษะอาชีพ ซึ่งเป็นการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ ขยายผลสู่สาธารณชน จึงถือว่าเป็นนวัตกรรมที่เป็นตัวอย่างให้กับโรงเรียนต่างๆต่อไป